ณตอนนั้นคือคุณพ่อทำโรงโม่อยู่กับน้าชายที่สระบุรีครับ ได้โอกาสว่าจะมีการขายโรงโม่ที่แม่สอด ได้ตกลงซื้อเลยย้ายจากสระบุรีมาดูโรงโม่ที่แม่สอด คุณพ่อก็ได้พัฒนาโรงโม่ขึ้นมาเรื่อยๆทำไปได้สักระยะหนึ่งเราสามคนพี่น้องก็ได้มาพัฒนากิจการต่อจากคุณพ่อ เห็นโอกาสในแม่สอดว่ามีความต้องการใช้คอนกรีตผสมเสร็จเลยได้ก่อตั้งบริษัท Golden City ขึ้นมาครับ ตอนนี้โรงงานของเรามีโรงงานคอนกรีตผสมเสร็จ และโรงงานผลิตภัณฑ์คอนกรีตสำเร็จรูปมีทั้งหมด 4 โรงงานนะครับ ก็คือมีโรงงานบล็อก โรงงานเสาเข็ม โรงงานแผ่นพื้น โรงงานท่อ จุดแข็งก็คือวัตถุดิบของเราเนี่ยมีมาตรฐานอยู่แล้ว 1. หินเราผลิตเอง 2. เรามีทรายของเราเอง และอันที่ 3 นี่คือเราได้ใช้ปูนของ SCG นะครับ เป็นปูนที่มีคุณภาพสูงจริงๆนะครับ คือเสาเข็มเนี่ยไปตอกที่หน้างานไหนเสาไม่ค่อยจะแตก ยิ่งทำให้ผลิตภัณฑ์ของเรามีมาตรฐานมากขึ้นนะครับ ทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นและมั่นใจ คือเราจะมีทีมวิศวกรของเรานะครับ คอยไปตรวจสอบทุกหน้างานเลยนะครับ เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของเราได้มาตรฐาน มีรถจำนวนมากที่พร้อมที่จะส่งให้กับลูกค้าตรงต่อเวลาตามเวลาที่ลูกค้าต้องการ เราได้เข้ามาในเครือข่ายของ Endorsed Brand โดยได้รับสัญลักษณ์รับรองใช้ปูน SCG นะครับ สัญลักษณ์ที่ติดที่รถเขาเห็นสติ๊กเกอร์ใช้ปูน SCG ทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นและมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเรา นอกจากนี้ยังมีทีม SCG Cement Business Solution มาคอยดูแลเราให้ความมั่นใจกับทีมงานเป็นพี่เลี้ยงให้เราตลอดเลยนะครับ ทางบริษัท Golden City ครับมีความพร้อมเรื่องคุณภาพสินค้าและก็บริการนะครับ ที่เราผลิตคอนกรีตเนี่ยเราเน้นเรื่องผลิตภัณฑ์อยู่แล้วครับ เรื่องมาตรฐานนี่เราต้องทำให้เขามั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเรา เพื่อให้บริษัทของเราครับเติบโตแข็งแรงก้าวไกลตลอดไปครับ